ครับนี่นะครับ มีรถมานะครับ นี่นะครับ ก็เป็น
ประเด็นสองประเด็นนะครับอยู่ลงคลิปเดียวกันเลยเนาะ
นี่นะครับ
คือประเด็นท้องกับประเด็นแจ้งความครับ ประเด็นท้องนี่อ่าเคลียร์เรียบร้อยเนาะ
แต่ว่า
สรุป
เหรอเคลียร์แล้วเหรอ
แคปหลักฐานไม่อยู่นะ ใครที่ว่าหนูท้องอ่ะ
ฮะ
อ้าวนะ
เดี๋ยวหนูจะเอาจริงๆ
ฮะ
เ
เอาแล้วจะ
จะฟ้องแล้วเหรอฮะ
ออ
เล่นจริงแล้ว
ไม่แล้ววันนี้ก็เคลียร์เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็อยากจะเคลียร์เหมือนกัน
เอออันนั้นก็เคลียร์เหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่า
วันนี้ก็พร้อมจะเคลียร์
มันเกินไปอ่ะ
เนาะ เออสรุป
พูดอะไรที่มันแบบว่า
สรุปมีท้องจริงๆเอ
ทุกคนมีท้องหมด
เอ
อ
คนมีท้องกันทุกคน
อ
เนาะ
คือเอาจริงๆนะ แต่ละคนเนี่ย
เดี๋ยวดิ
คือพวกคุณน่ะไม่ใช่ว่าเอาแต่
สคริปต์ครับสคริปต์ครับ
เนาะ
พูด คือวันนี้บอกจริงๆวันนี้อยากจะเคลียร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เกิดอะไรขึ้นพี่
แม้กระทั่งเรื่องที่บอกว่าเรื่องรถ
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับ ตอนนี้มาดูครับนอกมาดูว่าพี่หนูนา
เรื่องน้องอย่างเงี้ยเราอยู่กับน้องมา ทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ทำอะไรครับ
ทุกคนเป็นลูกผู้หญิง ไม่ใช่ว่าคุณสักแต่พูดออกมา เขาเป็นเพศแม่ของคุณ
เออ
คุณอย่ามาดูถูกเขาโดยการที่ใช้คำพูดแบบพล่อยๆ
เชิญครับเชิญนั่งก่อนครับ
โดยที่พวกคุณไม่มีข้อมูลอะไรเลย
นะครับ
อย่ามาดูถูกกัน แม้กระทั่งตัวหนูเองก็เช่นกัน เหมือนอย่างเรื่องชู้ ชู้สาวตั้งแต่หนูมาอยู่ที่นี่ หนูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายใดๆทั้งสิ้น คุณสามารถที่จะเอาหนูไปสูตินาเลไปศูนย์เลยค่ะ ไปตรวจไปแข่งกันเลยช่วงล่างของเธอกับฉันใครดีกว่ากัน
ขึ้นอีกแล้วครับ
อันนี้ขึ้นจริงๆ
อ่าของขึ้นแล้ว
คือมีความรู้สึกว่าตั้งแต่มาเนี่ยเรื่องชู้สาวมาเลยอันดับหนึ่ง ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ฉันไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ร่วมกับใครเลยทั้งสิ้น และฉันก็ไม่ต้องการที่จะมีด้วย เพราะฉันมีความสุขอยู่ตรงจุดนี้ แล้วเรื่องรถก็หาว่ามีผู้ชายปนเปื้อมีผู้ชายซื้อให้ทำไมเหรอคะสองมือสองขาดิฉันไม่ไม่มีปัญญาที่จะ ซื้อเองเหรอคะ ไม่ใช่สวยใสไร้สมองนะคะ ดิฉันมีมือสองมือสองเท้าที่จะทำมาหากิน
นี่นะครับ
ไม่ใช้สมองทำมาหากิน ใช้สมองซื้อเอง ไม่ได้ใช้ช่วงล่าง เหมือนอย่างที่ไอ้พวกคนบางคนคิด อยากให้คิดนิดนึง อยากให้เกียรติบ้าง ให้เกียรติเพศผู้หญิงบ้าง ไม่ใช่ว่าเอาประสบการณ์ของตัวเองมาตัดสินว่าผู้หญิงจะต้องพึ่งผู้ชาย ถึงจะมีปัญญา ที่จะซื้อโน่นซื้อนี่ได้ ถูกไหมคะ ผู้หญิงทุกคนเขามีปัญญาที่จะเลี้ยงตัวเองได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ
ใช่ครับ
เรามีสองมือสองเท้าเช่นกัน อย่าได้นั่งแต่ดูถูกกัน แม้กระทั่งเรื่องประเด็นรถเรื่องประเด็นชู้สาว ตั้งแต่มาแล้ว แล้วหนูก็รู้ด้วยว่าไอ้พวกคดีน้ำมันหมูนี่พวกตัวเองทั้งนั้นที่ทำเอาตรงๆนะไอ้คดีน้ำมันหมูนี่พวกคุณเองทั้งนั้นมองหน้ากันสิ
เออ คดีน้ำมันหมู
แล้วคุณจะเห็นเลยว่าใคร
อืม
อ่ะจริงๆ ตั้งแต่อยู่สวนยางแล้ว เรานี่ยิ่งกว่าปฏิบัติธรรมถึงเวลาทุ่มหนึ่งเข้าบ้าน ถึงทุ่มหนึ่งเข้าบ้าน แล้วไม่เคยอยู่แบบหลั่นล้าอะไรแถวนี้ไม่เคย คือตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย ไม่เคยที่จะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ที่จะไป อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ พวกคุณไม่รู้จริง อย่าเอามาพูดแล้วก็อย่าพูดต่อๆกันไปทำให้เขาเสียหาย มันไม่มันไม่ถูกต้อง ถ้าสมมุติว่าลูกหลานพวกคุณโดนบ้างพวกคุณจะรู้สึกยังไง หัดให้เกียรติกันบ้าง ให้ความเคารพกันบ้างสิทธิส่วนบุคคลมันมีกันทุกคน คือวันนี้จริงๆอ่ะอยากออกมา ออกมาแจงหลายเรื่องมาก มันมันเป็นสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
ก็ที่คุณแม่หนูนาเนาะได้ออกมา
โทรศัพท์แม่
นี่นะครับ
เคลียร์ปัญหา
มัน
พี่หนูนานะครับ ก็ได้มาเคลียร์ปัญหานะครับ
เคลียร์เลยพี่เคลียร์เลย
ออกออกออกมาแจงปัญหานะครับ
แม้กระทั่งเรื่องกับพี่พงษ์เนี่ย
อืมมันยังพูดได้เลย
เราอะรักพี่พงษ์แบบน้องชาย พี่พงษ์คือน้องชายคนหนึ่งส่วนต๋อมก็คือน้องสาวเราคนหนึ่งถามว่าใครว่าจะไปคิดเรื่องชู้สาวกับน้องชายได้
ใช่ใช่
ใครจะไปทำกับน้องสาวเราได้ นี่คือน้องสาวเรา ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างคนต่างอยู่ แล้วมาเจอกันแต่ความผูกพันเรามีให้เหมือนพี่น้อง เรารักเหมือนน้องสาวของเรา เรารักพี่พงษ์ก็เหมือนน้องชายของเราคนหนึ่ง อย่างลุงเราก็ให้เกียรติลุงให้เกียรติป้า ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะสนุกกันพูดกันโดยที่ไร้สติไม่มีสติเลยอ่ะ พูดกันว่ากันน่ะ แล้วอย่างน้องๆเขาเงี้ย น้องก็ยังเด็ก พวกคุณเอาสนุกปากเอาชีวิตเขามาทำลาย อย่างหนูเนี่ย หนูสี่สิบสามแล้วหนูไม่แคร์หรอกพวกคุณจะพูดอะไรก็พูด แต่ตัวหนูเองบอกตรงๆว่าหนูไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมาแล้วเกือบสิบปี เอาจริงๆนะ คุณสามารถเอาสูตินารีนารีหรือเราไปตรวจกันได้เลยที่โรงพยาบาล เพราะดิฉันไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้ว เพราะคิดว่าเราอายุป่านนี้แล้วทำไมเราไม่ตั้งตัว เพราะแต่ก่อนคือเราทำงานเสร็จปุ๊บศุกร์เสาร์อาทิตย์คือไปเที่ยว เที่ยวนั่นหมายถึงว่าไปเที่ยวตามธรรมชาติ เพราะเป็นคนชอบแบบนั้น เสร็จแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่คือมันครบเซตครบเซตตรงที่ว่ามีทั้งธรรมชาติให้เราได้มองมีความสวยความงามให้เราได้ดูอย่างคุณเห็นข้างหลังนู่นคือทะเลหมอก มันมีหมดเราไม่จำเป็นที่จะไปโหยหาแล้ว แต่เราอยู่ตรงนี้เราตั้งใจทำงานทำมาหากินของเรา ก็ยังโดนพวกที่ไร้สมองไร้สติ พวกเพจที่บ้าบอคอแตกเอาไปพูด โดยโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่เยอรมัน ปากดีมาก มาเจอกันตัวต่อตัวเลย เอาช่วงล่างมามาเช็ค มาเช็คแข่งกันเลย
อืม
ว่าฉันกับคุณใครดีกว่ากัน
อืมใช่ใช่
ด่าฉันแต่ละคำเนี่ยโอ้โหหยาบคายมาก แล้วถามหน่อยว่าชีวิตของพวกคุณอ่ะดีไหม ขอโทษนะประวัติของพวกคุณเพื่อนของฉันยังเคยไปนอนคุณมาเลย
อืม
เออ บอกจะบอกให้นะประวัติของคุณเป็นเช่นไรเพื่อนฉันมีรูปคุณด้วย อย่าเอา คือเอาจริงๆนะฉันสามารถที่แฉคุณได้
บรรทัดฐานตัวเอง
แต่อย่าเอาประสบการณ์ของคุณ มาด่าดิฉัน อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนคุณ ไม่ใช่สักแต่พูด อ๋อได้ยินเขามาได้ยินเขามาโง่ค่ะ คุณโง่มากที่แค่ได้ยินเขามาแล้วคุณเอามาพูด
อืม
คุณให้เขาจูงจมูกคุณเป็นควายเหรอ
ใช่
คุณถึงให้คนเขามาจูงจมูกคุณ คุณเชื่อคนนั้นเขาพูด คนในหมู่บ้านเขาพูด แล้วคนในหมู่บ้านกี่เปอร์เซ็นต์ ถามหน่อยแต่ละคนเนี่ยเรียงหน้ามาเลย เรียงหน้ามาเช็คช่วงล่างแข่งกันเลย เห็นฉันอย่างเงี้ยฉันรักนวลสงวนตัวฉันเลือกค่ะ ที่ฉันไม่เอาผู้ชาย ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ชายมาซื้อรถให้ฉัน ฉันไม่จำเป็นที่ผู้ชายมาเลี้ยงฉัน ข้าวฉันหาซื้อกินได้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันหาเองได้ ไม่จำเป็น คือเห็นเราอย่างเงี้ยเราไม่ตอบโต้ เห็นเราอย่างเงี้ย คือจะว่าเรายังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าที่เราไม่ตอบโต้ เพราะเราไม่อยากมีเรื่องมีปัญหากับใคร เราอยากอยู่เงียบๆ เราอยากอยู่แบบสงบ เราอยากอยู่แบบคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่สุดท้ายพวกคุณกลับเอาไปปั่นป่วนไปด่าไปเหยียบย่ำให้จมดินน่ะ มันคืออะไร ทำไมคุณไม่โทรมาถามเบอร์ดิฉันอยู่ทุกที่ แม้กระทั่งขายปลาร้าขายอะไร คุณโทรมาเลยโทรมาคุยเลย พาไปตรวจศูนย์เลย ไปด้วยกันเลย ช่วงล่างใครดีกว่ากัน ฉันใช้สองมือ ฉันใช้สมอง ฉันไม่ได้ใช้ช่วงล่างเหมือนที่อย่างพวกคุณคิด หลาย ๆ อย่างนะ อยากพูดให้มันอยากพูด อยากพูดมาก ๆ และโดนมาตลอดหนึ่งปีที่อยู่ตรงนี้ โดนมาตลอดโดนมาอยู่คนเดียว แม้กระทั่งเรื่องเถียงนาน้อย เรานะอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราไม่ได้คิดให้ร้ายใครเลยทั้งสิ้น เราอยู่เพราะเรารักเราผูกพันในหมู่บ้านนี้ เราก็อยากช่วยกัน YouTube ทุกคน หลาย ๆ คนที่เราถ่ายออกมาแบบนี้ก็เหมือนโฆษณาบ้านกกอกไปในตัว เราช่วยกันเราช่วยกันพัฒนาไปไปไปในตัวโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยว่าเราช่วยส่งเสริมบ้านกกอกกัน หนูอยากให้ทุกคนน่ะคิดมีสมองอย่าให้ใครมาจูงสมูกเพราะคุณไม่ใช่ควาย ฟังกันให้ชัดเจน ฟังกันให้ดี มาถึงที่ก็ได้พวกเรายินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ใช่
ยินดีต้อนรับไหม อ่า ไม่ว่าจะไอตอเต่าตอตาตาตอตอไอทำไมไอพวกอย่างนี้มันตอตอจังเลยวะ
ไอปอปอ ไอปอ